สวัสดีค่ะคุณก๊อฟ
สวัสดีครับ
คำถามโลกแตกถ้าหากเราจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสักตัวหนึ่งมาทาน ควรจะเลือกแบบไหนดี แล้วมันแตกต่างกันยังไงข้อดีข้อเสียค่ะ
เริ่มต้นตัวแรกเลยนะครับแบบเม็ดนะครับหรือว่าแบบแคปซูลเนี่ยครับตัวนี้เนี่ยมีข้อดีก็คือสะดวกในการรับประทานร่างกายสามารถดูดซึมได้ทันที
ค่ะ
แต่ว่ามีข้อเสียนอกจากสารสำคัญที่เราอยู่ใน เม็ดแล้ว เรายังมีสารอื่นๆ สารที่ช่วยในเรื่องของการแต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรสชาติต่างๆ ทานไปมากๆอาจมีการสะสมส่งผลเสียต่อร่างกายได้
ถ้าอย่างนั้นลองเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นแล้วกัน <laughs> แบบผงล่ะคะ
ครับตุ่มแบบผงเนี่ยก็คือจะมีข้อดีเราสามารถใส่สารสำคัญได้เยอะนะครับแต่ว่ามีข้อเสียเลย คือบางครั้งมีสารเติมเต็ม อยากให้มันดูเยอะเพราะผู้บริโภคจะได้รู้สึกคุ้มค่า อาจจะได้รับผลเสียมากกว่าผลดีก็ได้
ต่อไปนะคะมาพูดถึงอีกชนิดหนึ่งในรูปแบบน้ำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบน้ำนี้ดียังไงคะ
แบบน้ำเนี่ยเราสามารถเติมสารสำคัญหรือว่าสารออกฤทธิ์ได้เยอะที่สุด ผมว่าเป็นรูปแบบที่ตอบโจทย์ได้ดี เมื่อบริโภคเข้าไปเนี่ยสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เยอะนะครับแต่ว่าผลเสียของรูปแบบน้ำเลยก็คือบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นเครื่องดื่มสมุนไพร
ค่ะ
ความอร่อยนะครับรสชาติอาจจะเปรี้ยวขมฝาด ผู้บริโภคไม่ชอบยิ่งเด็กๆในหันหน้าหนีเลย
กลิ่นด้วย
ใช่ครับแต่ว่า ข้อดีเนี่ยของเขามีเยอะมากนะเรื่องของการดูดซึมใช่ไหมครับเรื่องของสารสำคัญที่เราใส่เข้าไปได้เยอะ อย่างเช่นเครื่องดื่มสมุนไพรโพชงนะครับผู้คิดค้นครับก็คือมีความเชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการ เราใช้ในเรื่องของการหมัก
ค่ะ
แล้วซึ่งกระบวนการหมักเนี่ยถามว่าดียังไง ดีในเรื่องของทำให้รสชาติของสมุนไพรเนี่ยไม่ขมไม่ฝาดจนเกินไป เหมือนทานน้ำผลไม้ เราไม่มีการแต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรส
ค่ะ
ทุกอย่างล้วนเป็นธรรมชาติ
ถ้าหากเราจะเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นสมุนไพรทำไมเราควรจะเลือกแบบที่เป็นน้ำ
รูปแบบน้ำเราสามารถใส่สารสำคัญได้ไปถึง 32 ชนิด อย่างเช่นตัวเฮลินจือ มีสารสำคัญกลุ่มโพลีแซคคาไรด์กลุ่มไตรเทอร์ปีนอยด์นะซึ่งทั้ง2ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็คือจะช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวานได้ เป็นโจทย์ที่ว่าทำไมเราต้องเป็นแบบน้ำเพราะว่าสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีเทคนิคในการสกัด เทคนิคในการดึงสารสำคัญออกมาเนี่ยที่แตกต่างกัน
ค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วสบายใจเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่รักในการดูแลสุขภาพการซื้อสมุนไพรนี่แหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็โพชงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะที่คุณสามารถเลือกไปดูแลสุขภาพได้วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับครั้งหน้าค่ะเผายังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมอีกเยอะติดตามให้ได้นะคะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องการห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ปวดข้อ ปวดเข่า ภูมิแพ้ อัมพฤกษ์อัมพาต โรคต่างๆ เหล่านี้พร้อมจะฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ กันไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพียงแค่คุณวางใจให้โพชงดูแลสุขภาพของคุณ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพืชชาติ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึง 32 ชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง